อันนี้กรณีแรกนะกรณียกหูอีกกรณีนึงแสบกว่านี้อีก แสบแบบสุดๆผมเจอ2รอบธงไทยญี่ปุ่น20ชุด ธงไทยพม่า20ชุดเหมือนกันใส่กล่องใหญ่เลยสั่งผ่านแพลตฟอร์มเก็บเงินปลายทาง แล้วไง ไม่รับ สั่งทำไมอ่ะ สั่งทำไมอ่ะไม่เข้าใจ เขาอาจจะสั่งจากหลายๆเจ้าแหละแต่ที่ผมเคยเห็นนะหรือบางทีเปลี่ยนใจแล้วอ่ะ คนที่มารับคนที่ต้องรับผิดชอบก็คือร้านค้าครับผมต้องเสียค่าส่งฟรีๆซึ่งต้องให้กับแพลตฟอร์มเขาอะแพลตฟอร์มเขาก็ตีเข้าตีออกอะของผมก็ไปดองอยู่เป็นอาทิตย์กว่าจะกลับมาเสียโอกาสทางการขายด้วยนะครับ แล้วก็เสียโอกาสทางการขายไม่พอนะผมต้องเสียตังค่าส่ง จ่ายให้เขาไปอีกอะโดยที่ผู้ซื้อไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยอะแต่เราก็คงทำอะไรไม่ได้อะเราอาจจะเจอผู้ซื้อที่ไม่ดีหรือเขาอาจจะจังหวะนั้นแบบ เขาอาจจะขับรถแล้ว รถชนตายไปก็ได้อาจจะตุยไปแล้วก็ได้นะก็คิดซะว่าลูกค้าตุยไปแล้วก็แล้วกันกูจะได้สบายใจหน่อยนะครับเราไม่คิดว่าเขาจะมีจิตใจที่จะโกงนะแต่กูก็คิดว่าเขาอาจจะตุย แบบสั่งไปแล้ว หัวใจ <laughs> วายไปแล้วกูเข้าใจไม่เป็นไรหรอกเคยเจอมาแล้วไม่เป็นไร อาจจะตุยหรืออาจจะแบบหมดตัวจริงๆพี่ไม่มีตังค์แล้วอะไรเงี้ยผมขอนะครับขอให้มันขอไอ้ค่าใช้จ่ายตรงนี้ขอผมไปซื้อข้าวกินก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้มันเป็นแบบนั้นผมก็จะได้สบายใจนึกซะว่าไม่ได้สั่งเล่น เนาะ <laughs> ปิดไฟก่อนนะครับ